ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากซีพี่เลี้ยงอเมริกาในรัฐนิวยอร์กนะคะ วันนี้ซีตั้งใจที่จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะทุกคน ซีได้เซิร์ฟสเก็ตอันนี้มาจากเจ้านายเก่านะคะ ตอนที่เขาย้ายบ้านเขาให้มา คือว่าของเขาเยอะแล้วนะคะ เขาไม่อยากขนไปแล้ว ซีก็เลยได้มาค่ะทุกคน จริงๆซีมีเซิร์ฟสเก็ตอยู่แล้วอันนึงนะคะ ซื้อมานานมากแล้ว คือ แต่ว่ายังเล่นไม่เป็นนะคะทุกคน คือซีเป็นคนที่แบบว่าฝึกเล่นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะเล่นเล่นแบบจะเป็นไม่เป็น แล้วก็หยุดไปก่อนก็เลยเล่นไม่เป็นนะคะ วันนี้มีความตั้งใจว่าจะมาฝึกนะคะ เดี๋ยวคงเป็นแหละ ตอนที่ซีออกมาเนี่ยสามียังนอนอยู่เลยนะคะ คือแบบว่าวันนี้ซีออกมาเช้ามากๆ ซีก็มาเล่นกระโดดย้องย้องย้องนะคะ ก็ยังเล่นไม่เป็นค่ะทุกคน แล้วอยู่ๆมีเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะทุกคน อยู่ๆก็มีเสียงเชียร์มาจากด้านหลัง You have to believe it, you can do it พอหันไปอ้าวเด็กน้อยสองคนนะคะ เด็กน้อยมัธยมม หก เขาก็มาช่วยสอนนะคะ ประมาณ ห้า นาที แป๊บเดียวเองค่ะ ซีกระโดดขึ้นเซิร์ฟสเก็ตแล้วค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อ มีพัฒนาการแล้วค่ะ แล้วพอเด็กๆสอนเสร็จเด็กๆก็รีบสเก็ตไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าจะถึงเวลาเข้าเรียนแล้วค่ะ เวลาจะเรียนอะไรคงต้องเรียนกับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นเนาะ อย่างเด็กๆเนี่ยเขาเล่น เขาเล่นสเก็ตอยู่แล้ว เขาก็จะเล่นเก่งแล้วเขาก็จะรู้เนาะ มีเทคนิคในการสอน พอบอกเรา พอคนที่เขาเล่นเป็นเขาบอกเรานิดหน่อยแป๊บเดียวเราก็จะเล่นเป็น อ่า ตอนนี้ซีก็กระโดดขึ้นเซิร์ฟสเก็ตได้แล้วนะ เดี๋ยวซีก็จะมาหัดเล่นบ่อยๆค่ะ จะได้เล่นเล่นเป็นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ